ป่าตอง
เอาเดี๋ยวนะเอายัง เอายัง
อ้าว
พร้อมยัง
เอาพี่
สวัสดีครับวันนี้เราก็มา ทีมงานเจริญชัยนะครับมาพิชิต เขาป่าตองนะครับ
หาดป่าตอง
อันนี้ขึ้นนะนี่ทางขึ้นนะครับ
ไม่มีสัญญาณจี
นี่กำลังขึ้น
พี เอส
อืม
นี่เราขึ้นอย่างเดียวนะครับ อันนี้ขึ้นนะครับขึ้นอย่างเดียวอันนี้กำลังขึ้นนะนี่เริ่มต้นนะครับตรงนี้
สองอัน
เราต้องซัดอย่างเดียวนะครับเราจะเบาไม่ได้ ขึ้นอย่างเดียวนะครับ
อ๋อ แน่นอน
ขึ้นอย่างเดียวครับตัวนี้
โอ้สุดยอดเลยหัวหน้า
เออชันเลย
เจ้า
อัน
อืม
ชันแล้ว
อืม
อีกครับยังไม่หมดอันนี้อันนี้แค่เริ่มต้น
จุดพักรถนะ
สุดยอดเลยหัวหน้า
เออ
เอาจัดไปเออ
เอาแย่
นี่ขึ้นนะครับ
เกียร์ห้าเลยนะครับ สุดยอดครับขึ้นเกียร์ห้ามีใครขึ้นครับ
อันนี้ศาลเจ้าเราก็ ก็หวัดดีเจ้าที่เจ้าทางกันนิดนึงนะครับทักทายนิดนึงนะครับ ผ่านก่อนนะครับ นี่เราก็จะลงครับ
จี พี หาย
ลงลงเกียร์ต่ำนะครับลง อันตราย นี่ลงครับลงอย่างเดียว จี พี เอส มีป่ะ
ไม่มีพี่หายเลย
นี่เราลงอย่างเดียวแล้วครับ
ขึ้นเขาหายเลย
อ๋อสูงครับคนตัวเท่าหมดเลยคุณนะ
ลงอย่างเดียวนะครับ นี่ยังนี่ยังไม่หมด <laughs> ชีวิตไม่มีเหรอเด็ด
มาแล้วพี่
เลี้ยวขวาไปยังถนนหมายเลข สี่ศูนย์สองเก้า แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข สี่ศูนย์สองเก้า อีก หกร้อย เมตร เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลขสี่ศูนย์สองเก้า
เจอยัง
หกร้อยเมตรพี่เดี๋ยวขวา
หกร้อยเมตร
ครับ
นี่ลงเกียร์ต่ำนะ นี่หาดป่าตอง ต่ำได้ต่ำนะครับ ถึงรถเราจะรถไม่หนักเราก็ต้องทำให้ชินนะลงเร็วไม่ได้
ยอดไปเลย
นี่นะครับทางคดเคี้ยวอ่ะ
อืมหักเลย หักศอกด้วย มา
เบรกอย่าแตะแช่นะครับเบรกมันร้อนนะครับ เราต้องใช้ช็อป ใช้ช็อปให้มีเป็นประโยชน์ด้วยนะฮะ
ไหนช็อปยังไงนะพี่นะ
เนี่ยช็อปครับ
ช็อปช็อปอ่าช็อปช็อปช็อป
เราช็อป เบรกเบรกเบรกนี่แตะละแตะละนะครับแตะแช่นี่ไหม้แน่นะครับ
ใช่ช้อปปิ้งนะครับ
เลี้ยวขวาเหรอ
เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข
ใช่พี่เดี๋ยวขวา
สี่ศูนย์สองเก้า
เดี๋ยวขวาเนี่ย
ขวานะ
ครับขวาขวา
เลี้ยวขวาไปไกลไหม
อีกสองโลพี่
สองโลอยู่ซ้ายเหรอ
อีก ห้าร้อย เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบท พก สี่พันห้าสิบห้า
ใช่ใช่อีกสองโลอยู่ซ้าย
ฮะ
อีกสองโลก็อยู่ถัดอยู่ซ้าย
พอละมาพอ